รวมพลังพวท รวมพลังพวท รวมพลังพวท
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะ เชิญพี่น้องไปร่วมรับชมรับฟังค่ะ กิจกรรมแพทย์วิถีธรรมนะคะ วันนี้ค่ะว่าพี่น้องเรานะคะไปบำเพ็ญกิจกรรม ที่ฐานต่างๆอะไรกันบ้างนะคะ ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำและก็ที่ศูนย์ต่างๆค่ะ เชิญไปรับชมรับฟังร่วมกันค่ะ
พึ่งตน เรียบง่าย สไตล์พวท
พร้อมไม่พร้อม สู้ไม่สู้ รวมพลคนใจเพชร รวมพลคนใจเพชร รวมพลคนใจเพชร
เทศกาลรวมพลคนใจเพชร แฟนพันธุ์แท้ ฝึกฝนการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ณ ชุมชนภูผาฟ้าน้ำ ภูผาฟ้าน้ำ ไม่แน่จริงอย่ามา แล้วใครจะมาคิดให้ดีๆก่อนเราค่อยมา ก็เป็นพี่น้อง แพทย์วิถีธรรมทั่วโลกนะก็มาสานพลังกันนะ พี่น้องแพทย์วิถีธรรมทั่วโลกและท่านที่สนใจก็มาสานพลังกัน บำเพ็ญนะ เรียนรู้ฝึกฝน นะการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์นะ นี่สนุกก็เนี่ยโอ้เจอปัญหาอะไร นะใครอยากมีความรู้มากๆเนี่ยมาภูผาฟ้าน้ำ นะโอ้นะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคอะไรอะไรต่างๆในที่นี่เนี่ย สนุกไม่มีที่ไหนสนุกเท่าที่นี่แล้วนะ นะเขาเรียกว่ามีอะไรนะมีโจทย์มีบททดสอบมีบทเรียน มีปัญหาอุปสรรคให้ได้แก้ไขนี่อย่าง เขาเรียกว่าอะไรนะไม่เหงานะ ที่นี่ไม่เหงาเดี๋ยวก็มีเรื่องนั้นเดี๋ยวก็มีเรื่องนี้ <laughs> สนุกสนุกนะ ไม่เหงาไม่เหงาชีวิตมาที่นี่ไม่เหงา นะมีเรื่องให้ทำเยอะนะสนุก นะ โอ้มาอยู่300กว่าท่านอยู่กันนะอยู่ทำกิจกรรมการงานที่ดีงามร่วมกัน โอ้ไม่มีใครติดโควิดเลยโอ้โห มันเป็นไปได้ยังไง นะ และชุมชนเราเป็นชุมชนเดียวนะ เป็นชุมชนเดียวในโลกนะตอนนี้ในประเทศในโลกเราไม่รู้ว่าชุมชนอื่นเขาไม่ติดหรือเปล่าแต่ในประเทศเนี่ยในประเทศทุกชุมชนก็ติดโควิดกันหมดแล้ว ของเราชุมชนเดียวที่ไม่ติดโควิดนะ นะประหลาดดีเหมือนกันนะตั้งแต่อยู่มานะอาจารย์ก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะเป็นไปได้นะ ก็ระมัดระวังอยู่แล้วก็ป้องกันกันตามสมควรแต่ว่า เอาบางทีก็เผลอบ้าง ก็เอาระมัดระวังกันตามสมควร ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าโดยภาพรวมที่นี่มันก็โล่งๆนะ ภาพรวมมันก็โล่งแล้วพวกเราก็ดูแลสุขภาพดีมีการตรวจสุขภาพมาก่อนมีการดูแลสุขภาพมีพฤติกรรมที่ดีกันมาก่อน นะมีการคัดกรองกันพอมาเสร็จบางทีมันก็มีเผลอมีอะไรอะไรบ้างก็ไม่มีปัญหาอะไร นะวันจิตอาสาเป็นเดือนจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมเราโอ้รอดได้อาจารย์งึดเลยนะ ไม่น่าเชื่อนะเป็นไปได้ยังไง อยู่กันอย่างผาสุกเลยนะ เนี่ยตลอด15วันนี้ก็อยู่กันอย่างผาสุกเลย นานแล้วนะนี่ไม่ได้มามัดชิงร่วมกันนี่นะ แหม มัดชิงร่วมกันสนุกใช่นะ นะ รู้สึกแต่ละท่านเนี่ยฮึกเหิมฮึกเหิมเลยนะ นะ โอ้2 ปีกว่าเนาะ ไม่ได้มา พบหน้าพบตากันไม่ได้มาอยู่ร่วมกัน2 ปีกว่า โอ้มาอยู่ร่วมกันก็นะ มีความอบอุ่นมีความสุขนะมีการสร้างสรรค์ ที่ดีนะ อาจารย์ว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะ เป็นสัญญาณเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะที่เราจะ มาทำสิ่งดีๆร่วมกัน นะจากวันนี้ไปก็แต่ละศูนย์แต่ละเครือข่าย นะก็จะได้สานพลังกัน นะพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์กันแบบเข้มข้นแล้วนะ หลายสิ่งหลายอย่างคลี่คลายแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างคลี่คลายแล้วนะแต่ละศูนย์แต่ละที่แต่ละแห่งก็เตรียมตัวนะเตรียมพร้อม นะเตรียมพร้อมที่จะเข็นกงล้อธรรมจักร พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ถามว่าเพื่อนสองที่ตามมาตามตัวป้ายานางมาตลอดก็คือ เงาที่มันอยู่ในใจของป้ายานาง สมัยก่อนนี่ตอนที่ป้านางออกจากบ้านเนี่ยป้านางว่าป้านาง ได้ทิ้งเขาไว้ที่นั่นแล้วเนาะเพื่อนสองเนี่ย แต่ พอมาปฏิบัติธรรมเขาจริงๆสัญญาเก่าเนี่ยมันจะดึงเพื่อนมาให้เฮ้ยอย่าลืมเพื่อนเก่านะเนี่ยเพื่อนเก่าที่มันทำอะไรแย่ๆไว้อะค่ะ ก็ ก็พยายามที่จะอยู่ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนคนนี้ก็ได้ เพราะว่ามันยิ่งทำให้ชีวิตเรายิ่งตกต่ำนะ ก็ป้านางก็พยายามอยู่ จะกลายเป็นว่าสามารถจะอยู่ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนสองในบางครั้ง ที่ง่ายๆ ที่เห็นซึ่งหน้าเนี่ยป้านางกำจัดเขาได้พอสมควรแล้วนะเพื่อนสองเนี่ย แต่มันจะมีแฝงมาด้วย บางทีเพื่อนสองเขาไม่ได้โผล่หน้ามาให้ป้านางดูหรอก แต่เขาจะแฝงมากับหมู่กลุ่มมั่งแฝงมากับวิบากบ้างอะไรเงี้ย ป้านางก็พยายามที่จะเรียนรู้จับเขาให้ทันแค่นั้นพอแล้ว ก็ทำได้เท่าที่ทำได้ ก็พยายามที่จะทำในชาตินี้ให้ได้มากที่สุด ส่วนที่เหลือก็ยกไปชาติหน้าแล้วกัน ขอบคุณค่ะ
ค่ะเพื่อนสองนะคะ เพื่อนปกตินี่เราจะมีเพื่อนหลายคนนะแต่ว่าที่เราจะเน้นมากในธรรมะก็คือเพื่อนสองก็คือหมายถึงว่า จริงๆแล้วตัวเรา เป็นตัวเดียวเนี่ยคือเป็นกายเดียวเนี่ยกายที่ไม่มีกิเลสเนี่ย เขาก็จะเรียกว่าไม่มีเพื่อนเนาะไม่มีเพื่อนสองก็คือว่า เราสามารถจะอยู่กับกายของเราที่เป็นกายที่พ้นทุกข์ได้แล้วอะ แต่ถ้ามีกายกาลิก็คือกายที่มันเป็นกิเลสขึ้นมาเนี่ยในใจเราเนี่ย ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเพื่อนสองนะคะ แล้วก็ วิธีกำจัดก็คือว่า เรา ถ้ามันยังมีอยู่ในใจเราเนี่ยเรามองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันออกโพล่งออกมาเนี่ยคือมันเป็นคำพูดหน้าตากิริยาความคิดของเราเนี่ยที่มันคิดผิดเมื่อไหร่เนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่ากายกาลิหรือเพื่อนสองค่ะ ตรงนี้เราจะต้องจำกัดออกโดยการให้สัมมาทิฏฐิเข้าไปว่าคิดอย่างนั้นไม่ถูกนะพูดอย่างนั้นไม่ถูกนะต้องพูดอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเป็นตัวเพื่อนสองที่ พวกเราจะต้องมาฝึกปฏิบัติกันค่ะ
ต้องให้ได้อย่างนั้น
แล้วก็เพื่อนสองที่มีอยู่ประจำก็คือมันมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันจะขี้เกียจมั่งมันจะอะไรมั่งเราก็ต้องคอยให้เขาเรียกว่าให้สัมมาทิฏฐิกับกิเลสว่าเฮ้ยเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราไม่ได้มาเพื่อจะขี้เกียจนะ เราต้องขยันนะเพื่อจะให้เป็นกุศลตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นขี้เกียจเมื่อไหร่เราก็จะเป็นอกุศลทันทีซึ่งชีวิตเราเนี่ยอาศัยอกุศลไม่ได้นะคะ เราต้องอาศัยกุศลนะคะ ตรงนี้เราจะต้องรีบให้ปัญญาเขาทันที ถ้าไม่ให้ปัญญาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเดินหน้าไปเรื่อย แล้วก็ทำให้อกุศลเนี่ยมันเจริญได้งอกงามได้ยิ่งขึ้นค่ะ สาธุค่ะ
พูดกับที่หนูฟังอีกอาจารย์หนึ่งมามันไม่เหมือนกันไง
เอาเพื่อนสองตรงนี้
เอาเพื่อนสองปัจจุบัน
เอาเพื่อนสองไปก่อนนะ แต่ต้นขอเอาปัจจุบันก่อนนะว่าขอทำความเข้าใจชัดๆอีกทีหนึ่งว่ายังไง อธิบายต้นฟังหน่อย
ก็อย่างที่อาจารย์บรรยายเมื่อวันก่อนคือกิเลสเรานั่นแหละ ที่เรายังไม่อยากกำจัดเขายังไปกับเราได้อยู่ตลอด ความหมายของเพื่อนสองคือกิเลสเราเนาะ
คือกิเลสใช่ไหม แต่อันที่ต้น แบบเรียนมาก่อนนั่นเนี่ยมันเป็นแบบความคิดภายในใจเสียงในหัวค่ะ มันเป็นเสียงในหัวที่เหมือนกับ คอยมีคำพูดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ มันคือการขยายความของ มันคือใช้อีกรูปแบบหนึ่ง
อะไรนะคะ
ที่ได้ยินอ่ะมันเป็นพุทธะหรือเป็น วิอะไรนะมิจฉาที่บอกว่ามันบอกหัวในหัวเราอ่ะ
โอ้มันพูดมีทั้งสองแบบเลยค่ะ มันมีทั้งดีแล้วก็ที่เป็นกิเลสอะค่ะ
อืม
มีทั้งกิเลสใน อยากได้ดี มีทั้งกิเลสที่
อ่า
แบบว่าไม่อยากได้ในสิ่งที่เราไม่ชอบเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นกิเลสเหมือนกันใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
สิ่งที่เราไม่อยากได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะฟัง
พี่กล้วย
แล้ว หนูก็ อย่างหนูนะช่วงเนี้ยที่มันจะมีเพื่อนสองเข้ามาก็คือเรื่องที่บ้านเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันเป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานหลายสิบปีแล้วหนูก็ฟังมันมานานแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วหนูก็มีกิเลสที่บอกว่า ไม่อยากฟังแต่ก็ต้องฟังเพื่ออย่างน้อยก็รับฟังคนที่บ้านเงี้ยค่ะเป็นการช่วยเขาทางหนึ่งให้เขาได้ระบายเงี้ยค่ะ
ค่ะพี่กล้วยสังเคราะห์ เออ อันเนี้ยคือกิเลสอีกก็เป็นเพื่อนอีกตัวหนึ่งเนาะพี่กล้วยเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเดียวอ่ะเพื่อนนะคะ เพื่อนคือกิเลสเราที่หลากหลายอ่ะเพียงแต่อันไหนอะสนิทกับเราแล้วเรารักมากที่สุด <laughs> เรายังรักเขาอยู่แบบ ยังไม่ปล่อยพลากจากกัน
เดี๋ยวเธอก็สร้างใหม่ได้ฉันรู้ว่าเธอสร้างเซลล์ภายในเวลาไม่เท่าไหร่
อืม
ค่ะไม่แบ่งเป็นสองตัวไง
แสดงว่าพื้นที่นี้อุดมสมบูรณ์ดีนะคะอันนี้ฝีมือเติ้ลหมดเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ค่ะ
อืมเริ่มต้น
แล้วก็มีแปลงนู้นนะคะ
อ๋อ
แปลงนู้นทำกับพี่ตาค่ะ
ต่อเนื่องจากเมื่อวานหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเมื่อวานค่ะที่ทำแปลงนู้นทำกับพี่ตา
อืม
แต่วันอันนี้ของเติ้ล
รู้สึกว่าคล่อง คล่องขึ้นหรือยังคะกับการทำแปลง
รู้สึกคล่องขึ้นนะคะสนุกดีค่ะ
<laughs> จับจุดของการทำได้ยังคะ
ได้ จะจุดไหนดีมันหลายจุดมาก
หมายถึงว่าเราจะทำในมุมของเราอ่ะเราจะขุดร่องหรือว่ายังไงก่อน
อ๋อ
ในมุมความเข้าใจของเติ้ล
ก็คือขุดร่องก่อนนะคะตอนนี้เขาให้ขุดร่องเราก็ขุดร่องค่ะแล้วก็ปรับตัวแปลงด้วยอ่ะให้มันเรียบอย่าเป็นแบบสูงๆต่ำๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราปรับได้ก่อนก็ปรับเลยค่ะ
คือปรับหน้าแปลงให้มีความเสมอกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้ความเข้าใจและการทำของเติ้ลซึ่งมาบำเพ็ญในช่วงนี้นะคะ เป็นไงคะอากาศร้อนดีไหมคะ
ดีค่ะ
ถ้าเทียบกับร้อนที่ผ่านมา
คือว่า ถึงแม้ว่ามันจะร้อนแต่มันมีลมค่ะให้สังเกตว่าใบกล้วยไหวไปไหวมาค่ะ
อืมอืม
อย่างเมื่อวานตอนเย็นก็ลมเย็นดีมากค่ะ
ค่ะ คือเติ้ลนี่ปกติใช้ชีวิตในเมืองเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาเจออากาศแบบเนี้ยที่มีความร้อนเหมือนกันเนี่ยค่ะ
อ๋ออันนี้มันเป็นร้อนชื้นมันต้นว่ามันโอเคนะ
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้มีฝุ่น PM 2.5เหมือนในกรุงเทพอะค่ะ
ค่ะ
ในกรุงเทพมันรู้สึกว่ามันหายใจเข้าไปมันอึดอัดต้นบอกไม่ถูกค่ะแต่ที่เนี่ยมันโล่งมากแล้วก็
อืม อืม
พอช่วงเย็นๆอากาศจะเย็นสบายค่ะไม่ต้องใช้แอร์ค่ะไม่เปลืองไฟค่ะ <laughs> แล้วก็
ค่ะ
จากแต่ก่อนเนี่ยติดที่จะต้องอาบน้ำอุ่น แต่พอมาอยู่เนี่ยอาบน้ำเย็นแล้วมันเฮ้ยทำไมมันสดชื่นทั้งที่อากาศหนาวอ่ะแต่เราอาบน้ำเย็นแล้วมันสดชื่นมากอ่ะตรงนี้แหละมันทำให้ต้นตัดกิเลสเรื่องการอาบอยากอาบน้ำอุ่นออกไปได้เลยอ่ะ ต้นแบบไม่โหยหาที่อยากจะอาบน้ำอุ่นเลยอ่ะอาบน้ำเย็นเนี่ยสะใจอาบเสร็จแล้วสบายตัว
ทางที่อากาศเย็นแต่เราสามารถทำได้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเรากลับไปพิจารณาต่อไหมทำไมก่อนหน้านี้เราไม่รู้สึกอยากทำแบบนี้ล่ะคะ
ต้นก็คิดไม่ออกเหมือนกัน <laughs> ต้นก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าทำไมก่อนหน้านี้เราถึงแบบทำไม่ได้ที่จะแบบอาบน้ำเย็นมันรู้สึกมันหนาวเกินไปมันทำไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้ก็ได้คือเราอยู่ในกรุงเทพอะเราไม่ได้ใช้แรงแบบนี้ค่ะ
อืม
เราไม่ได้ ให้ออกแรงที่เหงื่อออกใช้กล้ามเนื้อเยอะขนาดนี้ค่ะพอไปเจอน้ำเย็นแล้วมันจะยิ่งหดแข็งเกร็งค่ะกล้ามเนื้อแต่พอเรามาทำแบบนี้ร่างกายมันมีการเผาผลาญนะคะมันก็ต้องการความเย็นเพื่อเข้าไปปรับสมดุลนะคะเพราะฉะนั้นเวลาอาบน้ำเย็นมันจึงรู้สึกสบายจังเลย
อืม ค่ะ
มันดีมากๆ
แล้วเริ่มต้นที่บอกว่าเอ้ยอาบน้ำเย็นได้แล้วอะไรอ่ะจุดวันนั้นอ่ะที่ทำให้เราสามารถทำได้เลยอ่ะ
อ๋อ ไม่ต้องทำค่ะโดนบังคับค่ะเพราะที่นี่ไม่มีน้ำอุ่นตอนแรกมาพักที่อาคารข้างล่างนะที่ซาวปีจะไม่มีน้ำอุ่นอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องอาบน้ำเย็นแล้วเราไม่โหยหาไงเพราะว่ามันไม่มีไงมันไม่พอมันไม่มีทางเลือกอ่ะ เราก็ ไม่คิดอะไรเพราะยังไงมันก็ต้องอาบแบบนี้แล้วปรากฏว่าพออาบไปขันแรกหนาวจังเลย แต่พอน้ำมันไหลปุ๊บเฮ้ยทำไมมันอุ่นรู้สึกข้างมันอุ่นจากข้างในอะค่ะก็เลย
อืม
อ้าวคุณหลอกดาวหลอกว่าหนาวแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หนาวนี่นะ
คุณเราบอกเออ
<laughs> คุณหลอกดาวคือจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หนาวอะค่ะ
เออ
มันก็อุ่นสบายดีใช่มันแล้วมันรู้สึกสบายด้วยซ้ำไป
เราปรุงเอาเอง อืม นับจากวันนั้นก็คือ
นับจากวันนั้นคือ อาบน้ำเย็นไม่คิดที่อยากจะไปเอาน้ำอุ่นอะไรมาอาบเลยค่ะ ชอบอาบน้ำเย็นค่ะ
ค่ะ
เจ๋งมาก
นี่คือจุดเปลี่ยนชีวิต อย่างหนึ่งของเติ้ลที่นี่นะคะ
สระผมด้วยกลางคืนด้วยสระผมด้วยน้ำเย็นเนี่ยแหละถึงมือมันจะแข็งอะไรก็ตามแต่มันรู้สึกมันสบายทั้งตัวมันโล่งอะค่ะไม่ได้หนาวอะไรอย่างที่คิดเอาไว้อะค่ะ
อืม เหมือนพญานางจะมีอะไร
หญ้าปุ๋ยดี ปุ๋ยฟรี ปุ๋ยตลอดกาลค่ะ
หญ้าปุ๋ยดี ปุ๋ยฟรีค่ะ
ปุ๋ยดี ปุ๋ยฟรีคือหญ้า
ปุ๋ยดี ปุ๋ยฟรีคือหญ้า
หญ้า ปุ๋ยดี ปุ๋ยฟรีตลอดกาลเย้
ขึ้นต้น เรียบง่าย สไตล์พวธ กสิกรรมไร้สารพิษ
ชีวิตผาสุก คนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามัญสร้างอาวุธ